ไหร่คะ
อ่าจริงๆผมเล่นกีตาร์คลาสสิกนะครับตั้งแต่อายุสิบห้า
สิบห้าปี
ใช่ครับปีครับผม
ตอนนี้ก็เล่นมาประมาณสิบกว่าปี
สิบสี่ปีครับสิบสี่ปีเต็ม
สิบสี่ปีนะคะ เราได้ข่าวมาว่าเพิ่งจะ landing มาเลย มาจากต่างประเทศเพิ่งจะไปทำการแข่งขันมาสดๆร้อนๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ผมเพิ่งลงเครื่องตอนตีสามนะครับของวันนี้จากโตเกียวนะครับเป็นงานแข่งกีตาร์คลาสสิกอ่าครั้งที่หกสิบหกครับของโตเกียว International Guitar Competition ที่ประเทศญี่ปุ่นครับซึ่งถือว่าเป็นงานแข่งกีตาร์คลาสสิกที่เก่าแก่ที่สุดในโลกแล้วก็เป็นหนึ่งในงานที่ใหญ่ที่สุดในโลกผมก็ได้รับรางวัลที่เสมือนกับเหรียญทองเหรียญทองแดงของโอลิมปิกกีตาร์คลาสสิกเลย
อ๋อ คือรายการนี้เป็นรายการที่เก่าแก่มาก เทียบกับกีฬานี่คือระดับโอลิมปิก
ใช่ครับผม
โอ้เราได้ข่าวว่าอันนี้คือเป็นคนไทยหนึ่งเดียว ครั้งแรกเลยที่ประเทศเราเนี่ยได้มีนักกีตาร์เข้าไปแข่งขันรายการนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ยอ่าที่ประเทศไทยเนี่ยเรามีนักกีตาร์คลาสสิกสองคนนะครับจริงๆมีคนหนึ่งคือพี่เบิร์ดเอกชัยเจียรกุล
อ่า
ที่ได้รางวัลที่หนึ่งที่ Guitar Foundation of America ซึ่งเป็นอีกหนึ่งโอลิมปิกกีตาร์คลาสสิกซึ่งผมเนี่ยอ่าถ้าเป็นงานที่โตเกียวเนี่ยผมเป็นคนแรกแต่ถ้าเป็นโอลิมปิกกีตาร์คลาสสิกผมถือว่าก็เป็นคนที่สองที่ได้มีโอกาสได้รับรางวัลในการแข่งขันที่ใหญ่ระดับนี้ครับ
โอ้โห นี่น่าภูมิใจมากๆเลยนะคะ ที่ว่าคนไทยเราเนี่ยฝีมือกีตาร์คลาสสิกนี่ระดับโลกไม่แพ้ต่างชาติเลยนะคะ เราได้ข่าวว่าเนี่ยคือไม่ใช่รายการแรกคือคว้าแชมป์มาแล้ว กี่รายการคะพอจะบอกได้ไหมคะ
ครับอ่าจริงๆแล้วเนี่ยผมได้รางวัลประมาณหนึ่งร้อยรายการนะครับหนึ่งร้อยตลอดสิบสี่ปี
หนึ่งร้อยรายการระดับโลก
ใช่ครับแต่ว่าเมื่อเทียบกับงานที่ได้ล่าสุดเนี่ยโหถือว่าที่สามในครั้งเนี้ยมีความสำคัญมากๆนะครับก็คือเป็นงานที่ผมเรียกว่าภูมิใจมากๆที่สุดหนึ่งงานที่ตลอดในการที่ผมแข่งมาเลย
โอ้ โหใช้เวลาสิบสี่ปีฝึกซ้อม เล่นวันละกี่ชั่วโมงคะ สอบถามหน่อยได้ไหมคะ คือแบบเราก็ฝึกเหมือนกัน เราก็อยากจะรู้ว่าโอ้โหถ้าจะเก่งระดับนี้เนี่ยต้องต้องฝึกยังไงบ้างคะ
อ่าผมจริงๆผมซ้อมทั้งวันนะครับแต่ว่าอ่าช่วงล่าสุดก่อนประกวดงานเนี้ยผมผมจะตั้งกฎของตัวเองไว้เลยว่าขั้นต่ำในการซ้อมของผมต้องหกชั่วโมงทุกวัน
หกชั่วโมงทุกวัน
ขั้นต่ำขั้นไม่เกินสิบสองผมซ้อมได้มากสุดสิบสองชั่วโมงที่ผมเคยซ้อม
โอ้
ที่เหลือไว้นอนกับกีตาร์คลาสสิก
สอง ที่เหลือไว้นอน <laughs> เหลือเวลาอื่นไว้พักผ่อนบ้าง
ใช่ครับผม
ใช่ไหมคะโอ้ยงั้นแสดงว่าถ้าเกิดกันนี้ก็นั่งคำนวณเล่นๆนะคะ ถ้าเราใช้เวลาประมาณสิบปี แล้วก็ฝึกซ้อมวันละหกชั่วโมงถึงสิบสองชั่วโมงทุกวัน วันหนึ่งเราอาจจะมีโอกาสได้เป็นนักกีตาร์คลาสสิกระดับโลกนะคะเนี่ยโอ้แล้วสอบถามนิดนึงค่ะว่ากีตาร์นี่มีส่วนสำคัญไหมคะ ได้ข่าวว่าตัวนี้นี่ไม่ธรรมดาเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะกีตาร์ตัวนี้
อ่าจริงๆกีตาร์ตัวนี้เนี่ยไม่ไม่ใช่กีตาร์ของผมนะครับเป็นกีตาร์ของผมที่ที่ผมยืมมา
ยืมมา
ใช่ครับเพราะว่าอ่ากีตาร์ตัวเนี้ยจริงๆคือผมมีโอกาสประกวดกีตาร์คลาสสิกระดับโลกได้เยอะมากอ่าแล้วหลายๆครั้งกรรมการบอกว่าคุณเล่นดีมากเลยแต่กีตาร์คุณสู้ไม่ได้
เกี่ยวด้วยเหรอคะกีตาร์เนี่ย
ใช่ครับ เพราะว่ากีตาร์ที่ดีหนึ่งตัวเนี่ยอ่ากีตาร์ในหลักแสนเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องปกติเลย แต่ว่ากีตาร์ในราคาหลักล้านนะครับ เป็นเหมือนกับอุปกรณ์ที่นักแข่ง มืออาชีพทั่วโลกเนี่ยใช้กันแล้วผมเนี่ยคือเครื่องดนตรีสู้เขาไม่ได้ ผมก็เลยตัดสินใจอ่าคุยกับทางก็ทาง Fronto Guitar Selection ที่ทำโดยพี่เบิร์ดเอกชัยเนี่ยเขาก็เสนอว่าถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จในการแข่งขันเนี่ยเราต้องเปลี่ยนเครื่องมือ เขาก็เลยตัดสินใจให้ผมเนี่ยยืมกีตาร์ตัวนี้มาใช้
อันนี้คือกีตาร์ของพี่เบิร์ต
ใช่ครับ
<laughs> ยืมมาพอจะบอกราคาได้ไหมคะ
อ่ากีตาร์ตัวเนี้ยจริงๆอ่ามันไม่มีราคา มันเขาเรียกว่าราคาตลาดครับคือเขาซื้อขายโดยที่ อ่าประมาณหลักล้านอย่างตัวเนี้ยต่อให้เราไปหาในอินเทอร์เน็ตตอนนี้ search ช่างทำตัวนี้ก็ไม่ขึ้นราคา ก็ ราคาตลาดในคาดการณ์ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านเก้าแสนบาทถึงสองล้าน
หนึ่งล้านเก้าแสนบาทแต่ไม่ใช่หมายความว่ามีเงินแล้วจะซื้อได้ด้วย
ใช่ครับ เพราะว่ากีตาร์พวกนี้เราไม่สามารถที่เดินเข้าไปร้านเครื่องดนตรีแล้วเราบอกว่าเราต้องการซื้อกีตาร์ตัวนี้
อ่ะสมมติวิวบอกว่าวิวมีเงินอยู่สองล้านเนี่ยอยากจะได้กีตาร์แบบเนี้ยเขาไม่ทำให้ใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณฝีมือไม่ถึงอะไรอย่างนี้
ใช่
เกี่ยวใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเคยมีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนช่างทำกีตาร์คนนี้เนี่ย